มาพบกับ ราชบุตรวีรเสนเจ้าศึก
อุ้ยเก่งกว่าตบผู้หญิงเจ้าเรา ไม่ยอม นี่
เก้าก็ไม่รอด สิบก็ไม่รอด ยังคิดจะหนีเหรอเรวดี
แต่มันยังมีทางที่สิบเอ็ดไม่ใช่หรือไง ปล่อยนะ
ไฮโล
จะบอกให้ปล่อย
ไม่ใช่
เรวดี
โอ๊ย
เธอรู้ไหม
ปล่อยนะ
ว่าสร้อยมาศนางเป็นห่วงเธอ นางจึงปล่อยให้เธอหนีออกมา แต่ทำไม ความซวยมันต้องมาลงเราที่สองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเองเพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าเจ้าไม่จับตัวเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
แต่เจ้าไม่หนีมามันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
วีรเสน ดังคำโบราณที่เขาว่าเอาไว้ วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว เราจะบอกให้อาวุธ มนุษย์บนโลกนี้ มีอยู่ด้วยกันอยู่สามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าอุปสักเทโว ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือสมมุติเทพ ที่เรามาจุติให้มันโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สามมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว นั่นก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ให้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ มันก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง <laughs> วีรเสน การที่เราได้กันเอง เพราะคนอย่างเจ้า มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก กับไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานนี่ล่ะ
อีเรวดี
ด่าเจ้าเราเร็วยันเล็บสดิกอีกเว้ย
เมื่อเปรียบกูว่าเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ช่างเปรียบเปยยิ่งนะอีมนุษย์สเปโตอีเปรตตัวเมีย
เดี๋ยวนี้นะ
สเปโตนี่ดัมมี่เนาะ
ไม่เกี่ยวกัน
วีรเสน
หมายถึงเปรตเปรตก็อย่าว่า
เด็ก
ทำไมเจ้าพูดแบบนี้
ไอ้กบ
ว่าไงเรื่องเดรัจฉานโน
เฮ้ย
ไอ้ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
อย่างสีเหลืองนี่ yellow
มุกไหนเนี่ย
ไปจับรู้เลยกู
ตามไม่ทัน มีอะไรพุทธเจ้าค่ะ
มีเปรต มาร้องขอส่วนบุญมันคงจะอยากไปเกิดเต็มทีนะ
อืมแต่กด
บริเสนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มึงไปหาเชือกมา
เปิดออกไปเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมัดตัวนางไว้
มัดตัวด้วย เอาเทียนด้วยไหม
เฮ้ย
มนุษย์จำพวกที่สี่
เขาคือ
จังไรโน
มึงด่ากูเหรอ
กูด่ามึงตอนไหนเนี่ย
กูชื่ออโน
แม่ถ้าด่าต้องอโนจังไร นี่มันกลับแล้ว เอาไงดี
นิสัยไม่ดี
เอาเชือกมามัดตัวมันไว้
มัดตัว
บริเสน
แล้วตัดหัวอีเรวดี
คนใจร้าย
มาให้กู
นี่คนใจดำนี่คนชั่ว
ได้เลย
สิ้นคำดำรัส
ไป
พระองค์วีรเสน
ปล่อย
เจ้าต้องตาย
ก็โบก ไป
ปล่อยเราบอกให้ปล่อยไง
ก็ปล่อยเลยปล่อยปล่อย มันจับกู
โวยวายทำไมเนี่ยจังไรโน
เขาจับมือ รับรางวัลก่อนนะคุณนะ ขอบคุณครับ
จะตายเลย แล้วต้องมาอย่างนี้หรือ
ให้เขารับไป
หนูขอไปเอา ค่าน้ำมันกลับบ้านก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนี้
ที่มันว่องไว
นี่
กันลงปืน
โหดจังเลย
บอกเลย มานั่งเดี๋ยวนี้นะ เตรียมหลับตาลาตายซะ
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยเธอแล้วเรื่องจะไปยังไง
เออ
เธอต้องตาย
ไม่รู้
เสียงปีกองบรรเลง
เสียงปีกองบรรเลง เราจะให้เพชฌฆาตของเรา ลงดาบเพื่อบั่นคอเจ้า ชมการไล่ลำจาก ดาบมึงอยู่นู่น ดาวตลก ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้ง ไปเล่นที่ไหนมีรอยยิ้มที่นั่น จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกเสียจาก ปอปากควาย
ยังพูดเหมือนเชียร์กูเลย
เต๋าครับ ก่อนอื่นนั้นขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรวัดหนองหวายไทยาราม ก่อนอื่น เราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อของนายอโนไทยเนกลาภหรือดาวตลกน้องเต๋า มีพี่น้องด้วยกันทั้งสามคนคนแรกนายอรรถพลอเนกลาภ ยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สองนางสาววิรุณพรเนกลาภยังมีชีวิตอยู่ คนสุดท้องน้องสุดท้ายนายอโนไทยอเนกลาภหรือดาวตลกน้องเต๋าผู้วายชน ได้ทำการแสดงอยู่กับลิเกคณะสอนรามน้ำเพชรมาเป็นเวลาหลายปี ได้สร้างผลงานความดีมาโดยตลอดสร้างบ้านสร้างรถสร้างฐานะสร้างหนี้สินให้กับครอบครัว มีเมียแล้วครับเมียเขาเป็นคนขยันไปทำงานอยู่ที่เกาหลี กลับมาทีมีเงินสองล้านผัวอีกสองคันรถ นายโนไทยเป็นเด็กนิสัยดีอัธยาศัยดี แต่อยู่มาไม่นานได้เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทอง แต่แล้วมัจจุราชช่างใจร้าย มาฉุดร่างนายโนไทยไป ท่านผู้มีเกียรติครับ ช่วยยืนไว้อาลัยให้กับนายโนไทยผู้วายชนเป็นเวลาหนึ่งนาที
อะไรของคุณนะ
คุณน้าพูดไม่ดีอะครับ
ทำไมฮะ
ใจไม่ดีเลย
ประกาศเชียร์
ยังไม่ได้ลาแม่ลาเจเลยครับ
ยังไม่ตายนะ
ใช่
นาย
รัวเลยครับ
ลัว
แล้ว
ไอ้ไก่ไอ้กบ เฮ้ยเจ้าเรียก
เอ้า
แม่พนาย
ไปไหนกัน
แม่พนายไปเร็วไอ้หนามาแล้ว
ไหนกัน
ไปโลดไปโลด
ไปแล้ว
เอาเฮ้ย
มา
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ย้อนกลับมาทางด้านหนานอิตา
เดี๋ยวก่อนนะไหนนะ
เอา
หญิงไปต่อไม่ไหวแล้ว
จะบ้านจากน้องเอสกันต่อ
นี่หายไปไหนมาเนี่ยฮะเดี๋ยวแวบไปเดี๋ยวแวบมาเป็นนินจาเลย
ไอ้หนาก็วิ่งมาตามแม่พนายนี่แหละ
ไปไหน
อย่าดึง ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ครับ
ทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ครับ
ที่มอบให้กับทางน้องเอสของเรา
หญิงไปต่อไม่ไหวแล้วนะอีตา
เอา
หญิงหิวน้ำมากๆเลยตอนนี้
เอาแม่พนายหิวน้ำ
ใช่
เอาอย่างนี้นะแม่พนายนะรอไอ้หนานอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้หนานสิรีบไปรีบมาแต่ว่าแม่พนายห้ามหนีไอ้หนานไปใส่เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวไอ้หนานที่รีบไปรีบมาเลย รออยู่นี่เด้อเดี๋ยวไปเลย
หญิงรออยู่ที่นี่
ห้ามหนีเด้อ
จ้ะรีบกลับมานะ
ไปแล้วไปแล้วเออเดี๋ยวรีบมาเลย
ไหนตา โชคดีที่หญิงตามาช่วยเอาไว้ ไม่งั้นนะตายแน่ๆเลย เหนื่อยจังเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้
สวัสดี
ก็รางวัลหน้าเวทีนะครับ
มึงจะรีบไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เออไปทำบุญวางศิลาฤกษ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเขาหลังเลิกวัน
จะไปแป๊บเดียว
คนเก็บเสียง
ไปนานจังเลยร้อนจะตายอยู่แล้วหิวน้ำจริง
แม่ไม่ได้ ห่อนบอ
โอ้ย ก็ร้อนสินะอินตาแหมถามได้ มาเมื่อใหญ่เนี่ย ตายแล้ว ทำทำทำไงดีวะเนี่ย ไปยังไงอะ ก็ ของใครก็ไม่รู้ยืมก่อนนะ
มาตรฐานลิเกไทย นางเอกขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ว่ากระโปรงไปพันโซ่อะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย
มาตรฐานปีหน้าหลวงพี่เขาหาแล้ว
สลาม
หาสอนราม
แสวง
ยัง
นางเอกขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยฮะ
สองคณะ
ยัง
อะไรอะ
ยังไม่ไป
ไป
ไม่บอกเพื่อน
ไปแล้ว
ยังไม่ไป
ไปอยู่เนี่ย
ตามเรวดี
ตามไม่ทันหรอกก็ไปมอไซค์อะ ฮะ จะไปเลยไปเครื่องบิน ขี่เครื่องบิน
ขับ
มันเล่นเองไหม
เฮ้ย ให้คนดูเขาเล่นแล้วใครได้ดูเรา
ขับ ต้องขับ ต้องขับเท่านั้นอันเนี้ยไปง่ายๆอะ
ทำไรอ่ะ
นั่งเยี่ยวท้ายเรือ
มันขับเรือไปแล้ว
ขับเรือไปแล้ว
แม่งขับมอเตอร์ไซค์ขับเรือกันบนโรงลิเก หาความสมจริงสมจังได้จากไหน
ยัง อ่ะยังไม่ตามมันไปอีก
มีอย่างอื่นให้ขับเยอะ
อะไรอ่ะ
ๆขับเที่ยว
ไอ้กบ
ได้รู้เหรอ ขับอะไร
ขับเสมหะ
พี่สาว ช่วยฉันด้วยนะช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องสาว
ใจเย็นก่อนนี่วิ่งหนีอะไรมาฮะ
คือว่า
ใจเย็นก่อน
ฉันน่ะถูกคนไล่ฆ่ามาเธอต้องช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
ได้ ฉันสายพี่รุนอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีใครทำร้ายเธอได้อย่างแน่นอนและที่เธอกำลังจะไปไหน
ฉันมีชื่อว่าเรวดีฉันต้องรีบกลับไปแต่งงานกับเจ้าพี่อารยันนะจ๊ะ
อีเรวดีนะนะ
ไม่ได้เลย
ตามหาที่ไหนไกลเลย
เธอเป็นใครเนี่ย ปล่อยฉันนะ
ปล่อยจับมันไว้
เธอต้องการอะไร
แม่นางผู้สูงด้วยศักดิ์ศรีเธอเร็วดี
ปล่อยนะ
คนสวย
บ๊ายบาย
เธอเป็นใคร
เธอคงต้องเศร้า ถึงคราวสวย ชีพคงต้องมวยหมดไหม
ปล่อยนะ
ไม่เจรจา จะฆ่าประจานปล่อยไว้ เป็นมารหัวใจ
แกปล่อยกู
ทำไม
นี่เธอเป็นใครเนี่ย เธอต้องการที่จะชีวิตของฉัน ด้วยเหตุผลอะไรกัน
อยากรู้เลยไง ว่าเหตุผลอะไร
ปล่อยนะ
ก็เธอเรวดี เธอมาเป็นมารหัวใจของฉันยังไง
ใช่
มาหัวใจ เธอหมายความว่ายังไง
อารยัน เขาเป็นคนที่ฉันหมายปอง ถ้าหากว่าโลกนี้ ไม่มีคนอย่างเธอเรวดี
ปล่อย
อารยันน่ะเขาก็ต้องรักฉันยังไงล่ะ
เจ้าพี่เขาจะรักเธอได้ยังไง ในเมื่อเราทั้งสองคน กำลังจะแต่งงานกันแล้ว
ก็ใช่ละสิ เพราะเธอ เพราะเธอคนเดียว จะบอกเลยให้รู้นะ ว่าคนอย่างฉันสายพิรุณอยากจะได้อะไร ฉันก็ต้องได้ทุกอย่าง
ปล่อยฉันนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉันไม่ฆ่าเธอให้เธอตายง่ายๆหรอกเรวดี
โอ๊ยฉันบอกให้ปล่อยไง
เตรียมของมาให้เรียบร้อย
มาแล้วของ
หน้าตาเธอเนี่ย มันก็สะสวยดีนะเรวดี
เธอจะทำอะไร
ถึงว่าสิอารยันถึงได้รักนักรักหนา
ปล่อยนะ
ฉันอยากจะรู้นะ ว่าหน้าสวยๆของเธอ ถ้ามันเสียโฉมขึ้นมา อยากจะรู้นะ ว่าอารยันมันจะรักเธอหรือเปล่า
เสียโฉมแน่
อ้าวเฮ้ย
เรียบร้อยนะ
ใช่
อยากจะรู้นะ ว่ามันจะทนพิษบาดแผลได้สัก
นั่นน่ะสิ
มองอะไรกัน ถ้าไม่อยากเจออย่าน้องปอย อย่าอย่าอย่ายุ่งกับปาน
อย่ายุ่งนะคะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร
แม่พนายเดี๋ยวแม่พนายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่พนายโอ้ เดี๋ยวเลย แม่พนายเป็นอย่าง ใครทำอย่างแม่พนายมา
เธอมีชื่อว่าสายพิรุณ
สายพี่รุน
พอเธอรู้ ว่าหญิงเป็นพระคู่หมั้นของเจ้าพี่อารยัน เธอจึงใช้วางยาพิษป้ายมาที่หน้าของห หญิง
ว่านยาพิษ
หญิงปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้ว
เดี๋ยว แม่พนายแม่พนาย ทำใจดีๆไว้ก่อน
โอ๊ย
มันเป็นได้มันก็ต้องหายได้ เออเดี๋ยวไอ้หนานที่ไปหาไอ้ว่านยาอะไรเนี่ยมารักษาแม่พนายเองแต่แม่พนายต้องรอไอ้หนานอยู่นี่ห้ามหนีไอ้หนานไปใส่อีกเข้าใจหรือเปล่าไอ้หนานจะรีบไปรีบมาเด้อแม่พนายรอเด้อเดี๋ยวไอ้หนานรีบไปรีบมาแม่พนายดูแลตัวเองดีๆเด้อเดี๋ยวไอ้หนานจะรีบไปเด้อ แม่พนาย ก็ซุกให้หลายๆว่าต้องนึกถึงไอ้หนานแต่ถ้ามือใดแม่พนายมีความทุกข์ไอ้หนานผู้นี้ จะมาให้แม่พนายเบื้องหน้าเป็นคนแรก มือนี้ไอ้หนาน ก็ทำตามคำพูดแล้วเด้อ
ก็นั่นน่ะสิจ้า ทุกครั้งที่หญิงมีปัญหา นางอีตาจะเป็นคนแรก ที่มาช่วยหญิงเสมอ ขอบคุณเธอมากเลยนะนางอีตา
บ่เป็นอย่างเลย
ขอบคุณจากใจเลย
แต่ว่า มัน มันเบิดหน้าที่ของไอ้หนานแล้ว อีกบ่กี่มื้อแล้วแม่พนาย ต้องเข้าพิธีแต่งงานกับองค์อริยะแล้วแม่นบ่
ก็ใช่น่ะสิจ้านานิตาเมื่อถึงวันนั้นหญิงจะให้นานิตารดน้ำให้หญิงเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
ไอ้หนานคงไปงานแม่พนายบ่ได้ดอก
ทำไมล่ะ
ก็ มัน มันเบิดหน้าที่ไอ้หนานแล้ว
เธอหมายความว่ายังไง
จริงๆแล้ว ไอ้หนานบ่อยากให้มีมือนี่เลย เออแต่ก่อนที่ไอ้หนานสิไป ไอ้หนานมีของมาให้แม่พนายด้วยเด้อ
ของอะไรเหรอจ๊ะ ทำไม นานิตา
แม่พนาย วงมาลัยวงนี้ แม่พนายจำมันได้บ่ เมื่อนั้นแม่พนายขวางมันถิ่มแบบบ่ใหญ่ดีเลย แต่ว่ามันบ่โกรธแม่พนายดอกนะ แต่ว่ามันแค่เสียใจ มื้อนี้ไอ้หนาน นำมันมาคืนเจ้าของ อยากให้แม่พนายรับไว้ และอย่าไปขวางมันถิ่มอีกเด้อ
โธ่นานิตา ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ พวงมาลัยพวงนี้ หญิงไม่เคยคิด แล้วก็ไม่เคยเห็นค่ามันเลย แต่พอมาวันนี้หญิงได้รู้ ว่าเจ้าของพวงมาลัยพวงนี้ เขากำลังจะจากหญิงไป หญิงรู้สึกปวดใจยังไงก็ไม่รู้นะนิตา หญิงมีธรรมรงค์อยู่วงหนึ่ง ธรรมรงค์วงนี้ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของหญิง หญิงขอมอบชีวิต เอาไว้ให้นานิตาดูแลนะจ๊ะ
แม่พนาย แม่พนายหูบ่ ว่าไอ้แหวนวงนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตไอ้นานอีก ไอ้นานให้สัญญาเด้อ ไอ้นานจะบ่มีวันถอดแหวนวงนี้เลย
ขอบคุณนะ
ไอ้นานต้องไปแล้วเด้อ ก่อนที่ไอ้นานสิไป ไอ้นาน อยากจะขอยังแม่บรรทายจักอย่างได้บ่
เธอจะขออะไร หญิงให้เธอได้ทุกอย่างเลยนะนายอินตา
ไอ้นานขอเด้อ
เธอจะขออะไรนะจ๊ะ นานิตา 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 ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะนานิตา เธอทำแบบนี้ทำไม
ที่ไอ้นานทำแบบนี้ ไอ้นานอยากให้แม่บรรทายหูไว้ เมื่อใดที่แม่บรรทายย่างก้าวก้าวเดิน ขอให้นึกถึงไอ้นาน ไอ้นานคนนี้บ่เคยจากแม่บรรทายไปใส่เลย แต่ว่าชาตินี้นานนะบุญน้อย เอาไว้ชาติหน้ามีจริง ขอให้นาน ได้เกิดมาเป็นหน้าเทวีแม่บรรทาย ทุกชาติทุกชาติไปเด้อ
หญิงจะจดจำเธอไว้ในความทรงจำ ชั่วชีวิตของหญิงเลยนะนานิตา ขอบคุณนะ
ไปก่อนเด้อ ดูแลตัวเองดีๆเด้อ บุญ จะมีแต่คงไม่ถึง ฟ้า จึง ไม่เวทนา คอย เฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาใกล้ เรา แม่บรรนาย คอยลาเด้อ
นานิตา
ต่างฝ่ายต่างร้องไห้ก่อนที่ จะจากกันไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
หญิงจะจ จำเธอไว้ ถ้ามีโอกาส
เฮ้ย
เราคงได้เจอกันอีกนะนายตา